ทักทายสบายดีพี่น้องสาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้ว ไปสาวสว่างจะพาไปศูนย์ฮ้อนด้าบัดนี้ <laughs> เอารถไปส่งกันพี่น้อง รถไปส่งเข้าศูนย์ ให้เพิ่นนั่นซ่อมให้อันใดอันบ่ดีก็เปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะอันที่มันจำเป็น บ่ทันจำเป็นนี่ก็บ่ทันมีเงินเนี่ยบ่ทันเปลี่ยนเด้พี่น้อง <laughs> แต่นี่ก็หมดสองหมื่น สองหมื่น ปลายมันเท่าใดนี่ละ สู้ต่อไปพี่น้อง มันใช้ได้อีกห้าหกปีเจ็ดปี ตลอดไปก็ใครอยู่ ก็ต้องสู้ต่อไปฟ้าวเอาไปส่งเขาแต่เช้าพี่น้อง เพราะว่าเขาก็ใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะสองมื้อสองสามมื้อมันสิทันกันกับไปรับ ยาย ยายต้องไปฟอกไต ใครแต่บ่ได้ไปอั่น ใครแต่บ่ได้ไปอั่น สกลพี่น้องอยู่สว่างนี่ใครแน่ เดินทางไกลก็ก็ยากอยู่พี่น้องเนาะ ก็ ก็พอใช้ได้นี่ล่ะไป พอไปพอมานี่ล่ะพี่น้อง มันใช้งานมันดูมันก็สุเสื่อมไปตามสภาพมัน <laughs> ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะมารับชมสาวสว่างก็ได้ กินฮอดคิดถึงพี่น้องสุผู้สุคนนั่นล่ะผู้อยู่ต่างประเทศกะ เขามารับชมเขามากดติดตามให้กดไลค์ให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สู้ต่อไปกับพี่น้องเฮานี่ล่ะเนาะ ได้หยังกินแน่เนาะเช้านี่ สาวสว่างกินนั่นไข่ต้ม <laughs> กินต้มไข่พี่น้องเอ้ยสาวสว่างก็ได้ กินต้มไข่ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดอัน อันนี้แหละตอนนี้กรมทางหลวง มาเฮ็ดโตคันเบอริเยอร์ ข้างข้างราวถนน ปรับปรุงใหม่ พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จากบ้านสาวสว่างมาศูนย์ฮอนด้าก็สิวัง สองโลไปสองโลกว่านี่แหละพี่น้องสองกิโลกว่า ทั้งบัดดงสวรรค์พี่ บ่แม่นไปทั้งตลาดเด้ สิไปทั้งสกล <laughs> กันไปทั้งตลาดนั่นสิไปอุดรพี่น้อง ทั้งทิศตะวันนั่น ทั้งทิศตะวัน ทั้งทิศตะวันตกอันนี้ทั้งทิศตะวันออก ก็เจ้ามาไป เขาเพิ่งลงงานเขาประชุมกันยังมาแล้วเด้นี่สาวสว่างมาแต่เช้าโพดฝ้าวเอามาทิ้งไว้ให้เขา อ้ายว่าสิมาหับประสั่นก็สินั่งรอสักวันแล้วพี่น้องเลย <laughs> ยายบ่ได้มานำท่านได้กินข้าวยายก็ได้ ยายบ่ทันได้กินข้าวพี่น้องก็เลยบ่ให้มาดอก แล้วถ่ายหั่นละมาส่งรถซื่อๆ มาส่งรถ
ระยะ
บ่ ส่งรถสิมานี่ล่ะสั่งอะไรเพิ่นไว้เพิ่นสิเปลี่ยนให้นะ
มาแล้วบ่
มาแล้ว
ท่านมีบอก
จ้าอันแปดสี่สี่สองนี่ล่ะ เอารถมาไว้ล่ะสิมีอ้ายมารับ
เอารถมาจอดไว้
จ้าจอดซ่อมไว้เพิ่นสิเพิ่นสิเปลี่ยนนั่นให้ขอบคุณค่ะ อัน ไล่สดนะ <laughs> ติดตามให้นะสาวสว่างคนอีสาน สาวสว่างคนอีสาน ฮอนด้าศูนย์ฮอนด้าเนาะ บริการดีประทับใจ อ่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยสาวสว่างกัน ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมาติดตามรับชมสาวสว่างมื้อนี้ก็สำบายดีจ้า